สวัสดีครับผมพบกับผมช่องพายส่งเสด็จน้องอาร์ตนะครับผมดู อันนี้ก็ฝนติดต่อกันมา3 วันแล้วนะครับผมแม่ๆตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยนะครับ นี่ ยายทวดแกก็ไม่ได้นอนนะครับนี่ ฝนตกจนแฉะนะดู เดินไม่ได้เลยครับก็ไม่แบบข้างนอกนี่คือกวดไม่ได้นะผม แค่เหยียบตรงนี้ก็แฉะดูครับผมเป็นบุบๆอันนี้เป็นที่เทดินใหม่นะครับมันก็จะแฉะแล้วก็นู่น หน้าบ้านเรายิ่งคักเลยนะครับ พายวัดตอนนี้ก็ ให้น้องไปอยู่วัดเพราะว่าวัดจะไลฟ์สดนะครับผมหา ค่าคะแนน สมทบทุนสร้างโบสถ์นะครับหลังใหม่นะครับ นี่ก็ ยายทองคำนะครับผม หนาวมากนะครับผมแม่ๆดูบรรยากาศนะครับผม ต้นกล้วยต้นอะไรหักหมดนะครับนี่ ลมแรงด้วยนะครับตอนค่ำๆนะครับผมแม่ๆ โอ้แม่จอยก็ คิดถึงลูกนะครับผมลูกไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมภายวัดนะครับ เดี๋ยวภายวัดก็จะขึ้นมาอีกทีนะครับผม ต้องรอชมนะครับ ตรงนี้ก็มันนอนไม่ได้แล้วนะครับผมแม่ๆดู มันยุบ นะครับผมดิ แล้วก็ฝนมันเปียกด้วยนะผมดูมันเตกนะครับ คือแม่ๆครับตอนนี้น้องอาร์ตก็อยากได้ ทุนนะครับผม สร้างเทิบ โตมายายทวดนะครับนี่ตรงนี้นะครับให้ไปอยู่อีก2 เสานะ3 เสานะครับผม ตรงนี้คือมันโดนฝนแล้วมันเละนะครับผมแม่ๆเราก็ อยากให้แกนอนที่ดีๆนะผมนี่จะต่อตรงนี้มานะผมแล้วก็นี่ถึงตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับอยากมาถึงตรงนี้เลย ก็ขุดเสาตรงนั้นนะครับผม ตอนนี้ก็ ยังขาดทุนนะครับผมที่จะสร้างนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือภายวัดมาภายวัดก็ได้ไปอยู่หลักนู่นอย่างเดียวแล้วก็มัน ตากฝนนะครับผม ถ้าได้ทำตรงนี้แล้วก็น่าจะได้ทำหลักอีกหลักหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับเป็นหลักของภายวัดเลยนะครับผม เพราะว่ามัดข้างหน้าแม่จอยไม่ได้แม่จอยไม่นอนนะครับผมมัดตรงนี้ก็กลัวพันกับยายทวดนะครับผมแม่ แล้วก็อยากได้ทุนสร้างเทิบ ให้ยายทวดนะครับผมเพื่อให้แกนอนแล้วก็ให้น้องวัดมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผม นี่ตั้งแต่เสานี้นะครับผม นี่ยาวไปมาตรงนี้ประมาณ100 เมตรนะครับผมไม่ถึงนะประมาณ50 เมตรนะครับผม นี่ตรงนี้ก็3 เสานะครับผมแม่ เดี๋ยวเราจะ ไลฟ์สดช่วงบ่ายนะครับผมแม่ๆก็ฝากมาอุดหนุนน้องอาร์ตหน่อยนะครับผม นี่ยายทวดก็ไม่ได้นอนนะผมนี่ดู รอยแกนอนแกก็กลัวลุกไม่ขึ้นดูครับผมมันอยู่มันเปียกน้ำนะครับผมแม่ มัน เอาพูดง่ายๆคือดินเขาเทใหม่นะครับผมมันหลุม มัน มันถูกฝนแล้วมันอันนี้นะครับมันไม่แข็งเหมือนดินเก่านะผมดินเก่านี่ก็ถูกเหยียบถูกอะไรแล้วนะครับมันก็ ไม่โลมนะครับนี่ก็ อยากได้ทุนนะครับผมสักก้อนสองก้อนนะครับผมให้สร้างทืบให้ยายทวดนะครับผม ตรงนี้แกก็จะ ถ้าแกอยู่ตรงนี้แกก็จะไม่เปียกฝนนะครับแต่ตอนนี้คือเปียกฝนนะครับดู เปียกฝนจนมือเหี่ยว มือซีดหมดแล้วนะครับผม ตรงนี้นะผมตรงนี้ เสานะผมเราจะ ไม่เอาเสาไม้นะครับเราจะ ใช้เป็นเสาเหล็กนะครับผมแม่ ต้นละประมาณไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ อันนี้คือคุณปู่กับคุณย่าไม่ได้อยากได้นะผมแต่น้องอาร์ตนี่คืออยากได้ให้ยายทวดนะครับผม ดูแล้วสงสารแกนะครับผมดูอยู่กับเรา มาตั้งนานนะครับผม ว่าจะมัดข้างในก็ไม่ได้แม่จอยก็เล่นนะผม นี่ไม่ใช่นะครับเล่นเสา ดูครับทุกเสานี่คือ จะเละหมดนะผมดู เดี๋ยว ขนาดแม่จอยก็มีนิดๆแกก็แทงเล่นนะครับผม แต่ส่วนนี้ก็ไม่มีนะครับผม ก็คือเราอยากได้ทุนสักก้อนนะครับผมแม่สร้างทืบให้ยายทวด ทองคำนะครับผมกับพายวัดมาถึงเดี๋ยวเราก็จะขุดหลักประมาณตรงนี้นะครับผมเป็นหลัก ตอหม้อเลยนะครับผม ถ้าเราตอหม้อน่าจะเป็น เสาปูนนะครับผม เอาเหล็กแล้วก็เอาปูนมาล้อมนะครับให้น้องได้ถูให้น้องได้เล่นนะครับผม เดี๋ยวต้องรอดูงบก่อนนะครับ ตอนนี้ทางเรายังไม่มีงบเลยนะครับผมแล้วก็จะไล่สุดหางบนะครับผมสร้างทืบให้ยายทวดนะครับผม ตอนนี้คืออยากให้เกนะผมดู เกก็ดู โซมากแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ ถึงขนาดนั้นนะครับตอนนี้ก็ยังมีหัวหากินแต่ ไม่รู้ครับน้องอาดินมันฝนติดกัน3 วันแล้วครับแม่น้องอาร์ตก็จะทำไงได้นะผมก็สงสารช้างนะครับผม มันฝนไม่หยุดนะครับดู นี่จะออกไปซื้อกับข้าวก็ไม่ได้นะครับผม ฝนตกนะครับต้องให้คุณปู่ออกไปซื้อนะครับผม แม่จอยนี่ก็ฝนสาดนะครับทางนู้นนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยแกก็ได้อยู่ทางนี้นะครับผม คุณยายจำคำเวลาฝนตกแกก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับผมเพราะว่าสู้เรามัดยาวดูนะครับผมมัดยาวมากนะครับ แต่ก็ เหมือนเดิมเวลาฝนสาดมาทางนู้นก็จะถูกเหมือนเดิมนะครับผม ไม่ต้องกังวลนะครับผมถูกเหมือนเดิม บ้านเรานี่ก็ไม่มัดบอกนะครับผมนอกจากเวลาน้องแม่จอยจะ ตกมันนะครับผมเฮ้บะมี่ เราจะให้ปอกนะครับผมนี่ก็ ปล่อยเขาตามธรรมชาตินะครับผมมัดขาเดียวนะครับ เขาก็ไม่อึดอัดนะครับเพราะว่าเรามัดหลวมๆเดี๋ยวตัวนี้ก็ หนาวเกเลยนะครับผมเดี๋ยวเราก็ถ่ายคลิปเสร็จเดี๋ยวน้องอาร์ตก็จะไปบดหญ้าให้น้องให้ยายทวดนะครับผมน้องไพวัตก็ไปอยู่วัดแล้วนะครับผม เดี๋ยวประมาณไม่พรุ่งนี้น่าจะพรุ่งนี้เดี๋ยวเราน่าจะ ถ้าว่างนะครับผมเดี๋ยวนี้น้องอาร์ตก็ไม่ค่อยว่างเพราะว่าต้องหว่านปุ๋ย ข้าวหว่านปุ๋ย หญ้านะผมว่าฝนตกนะครับผม ฝนกำลังมาเดี๋ยวฝนหายก่อนเดี๋ยวมัน ไม่งอกนะครับผมหญ้าพวกนี้นะผมหลังบ้านแล้วก็เพิ่งตัดไปนะครับผม ตอนนี้ก็บรรยากาศก็ดูครับฝนตก ตลอดนะครับผมทั้งวันมันไม่ตกหนักนะครับผมมันจะตกแค่นี้แหละทั้งวันเลยนะครับผม นี่ก็รู้สึกอยากได้ อยากให้แม่ๆนะครับผมโอนคะแนนมาสร้างซื้อให้เกนะครับผม ก็จะดูแล้วก็เอาข้างบนก็จะเป็นนี่ สันไทยนะครับผม แล้วก็เหล็กนะครับผม งบประมาณก็ น้องอาร์ตก็ไม่รู้นะผม แต่อยากได้นะผมคิดก็ เอ้ย ยัง ตรงนี้ก็น้ำย้อย ตลอดเวลานะครับผม ทั้งวัน แล้วครับก็อากาศหนาวก็ ดูแลตัวเองดีๆเด้อยายทวด นี่เอา โอเคนะครับผมแกก็ได้นอนเดี๋ยวนี้น่าจะไม่2 ชั่วโมงนะประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับผม ดูแขนยาวโอ้ กล้อง แม่จอยก็ จะผูกเหมือนเดิมนะผม ถ้าตรงนี้พายวัดมาเราก็จะ ถ้าสร้างตรงนี้เสร็จแล้วจะพาพายวัดมาด้วยนะผม มาอยู่ตรงนี้เลยนะผม อยู่กับยายทวดนะผมอยู่ใกล้ๆกันเลยนะผมยายหลานนะครับ จะขุดหลักตรงนี้ อาจจะเป็นตอหม้อหรือเป็นเสาปูนนะครับผมอาจจะรอดูก่อนนะครับ ถ้า พายวัดมาอยู่แล้วก็ได้นอนอิ่มนะอยู่ตรงนี้นะผม น้องก็น่าจะได้เอาขาลงนี้แล้วก็หัวพิงตรงนี้พอดีเพราะว่ามันเป็นเนินนะ มันจะนอนง่ายนะครับ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมถ้าแม่ FC ได้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องพายส่งเสด็จน้องอาร์ตกันด้วยนะครับผม รอติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับผมแล้วก็ ตอนบ่ายโมงนะผมฝากมาอุดหนุนน้องอาร์ตไว้นะครับผม หาคะแนนสร้างเทิบ ให้ยายทองคำนะเทิบคือ นี่อย่างนี้นะผมต่อออกมาจากบ้านนะผมจะ ต่อไปตรงหมาเงนนะครับผม แล้วก็จะต่อไปทางนู้นนะครับผม ผมก็ฝากมาอุดหนุนด้วยนะครับผมช่วงบ่ายนะอาร์ตก็จะไลฟ์สดนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ